วันนี้วันเสาร์ที่ เจ็ดนะครับ เจ็ดหรือแปดวันที่แปดเนี่ยเออวันที่แปดนะมิถุนา สองห้าห้าหกนะครับ ก็มาถ่ายบ้านที่ชลบุรีนะครับตอนนี้ ผมยืนอยู่บนชั้นสามนะในห้อง home theater ของลูกนะครับก็ห้องซ้อมดนตรีก็โอ้ลมตึงมาก ตอนนี้ ปลิวเลยครับ ก็ตอนนี้เริ่มเริ่มปูหลังคานะครับหลังคา หลังคาห้องนะครับก็เย็นนะห้องเนี่ยปู นะครับจะได้ยินเสียง บ้าน ส่วนห้องเนี่ยตั้งแต่อันนี้นะฮะที่เห็นเนี่ยห้องนี้เดี๋ยวฝาตรงนี้ครับจะปิดฝาของ home theater นะ ที่เห็นเป็นร่องๆเป็นร่องข้างล่างเนี่ยเป็นเป็นเป็นห้องนะครับ ส่วนข้างหน้าสามล็อกนี่ก็คือ ก็เป็นห้องโถงหรือล็อบบี้นะฮะหน้าบ้านตรงนี้ครับ จะเป็นห้องเก็บของของแฟนผมหมดเลย คือตรงนี้เดี๋ยวจะถักเหล็กนะ หกคูณหก นะครับหกสิบเซน แล้วก็วางวีว่าบอร์ดนะครับแล้วก็ผนังนี่ก็จะปิดจะปิดหมดจะปิด ก็จะเป็นที่เก็บของแฟนสามารถเปิดนะครับแล้วเอาไปเดินเนี่ยเดินรอบนอกเนี่ยนะครับจะเป็น ห้องเก็บของหมดนะครับ ก็พื้นที่เท่ากับบันไดที่ไอ้เท่ากับพื้นที่ใต้หลังคาที่หุ้มห้อง home theater ของลูกนะฮะ เนี่ยฮะ ก็รอบบ้านเลยครับ เพราะนั้นการเก็บของก็ มิดชิดดีนะฮะนี่จะเห็นแฟนผม <laughs> ยืนสำรวจอยู่นะ ตรงนี้ก็ยืนอยู่หน้าหน้าห้อง home theater นะครับตอนนี้ไม่ได้ก่อ ตรงนี้ก็เป็นบันไดนะฮะที่กำลัง ก่อไว้นะครับนี่ก็เป็นห้องน้ำนะฮะชั้นสาม ครับซึ่งมองออกไปก็เพื่อนบ้านนะฮะยังเก่า ครับเป็นคอนโดมิเนียมกับ อาคารชุดของคาซาลูน่านะครับซึ่ง อยู่ข้างหลังเซ็นทรัลนะครับครับจะเห็นอยู่ไกลๆนะฮะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นบันไดนะฮะขึ้น ขึ้นชั้นสามครับตรงนี้ก็ เหล็กที่กั้นเนี่ยฮะเดี๋ยวจะทำเป็นห้องพระนะฮะ ซึ่งถัดจากห้องพระไปเนี่ยครับที่เห็นเหล็กเห็นเหล็กเนี่ยนะ ก็ต้องเดินอ้อมอย่างแฟนผมเนี่ยเดินอ้อม ครับตรงนั้นก็จะเป็นทางสำหรับเดินขึ้นดาดฟ้าครับ ดาดฟ้าก็ก็คือหลังคาเนี่ยครับเป็นไม่ใช่หลังคาเป็นหลัง เป็นเป็นคอนกรีตนะฮะที่เทครับ ครับ ก็จะมาฮะ นี่ครับทางขึ้นดาดฟ้าตอนนี้ ผมก็ไม่มีทางขึ้นนะ แต่ก็เดี๋ยว ถ้าเมื่อไหร่เขาทำบันไดเหล็กให้ฮะตรงเนี้ยเป็นบันไดสเตนเลสนะฮะเดินขึ้นไปก็จะเป็นกล่องนะปิดมิดหมดฝนไม่สาดนะ ขึ้นไปก็มีประตูเปิดก็สามารถขึ้นไปยืน ชมวิวนะฮะนี่นี่ชั้นสามวิวจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยชั้นสาม ครับชั้นสามนะฮะ จริงๆมันถ่ายอย่างนี้ไม่ได้มันจะถูกหุ้มด้วยหลังคานะครับเพราะว่า ดีไซน์ของบ้าน ห้องเก็บของเนี่ยครับมันก็เหมือนกับกล่องลำโพงนะฮะ จะหุ้มห้อง home theater เนี่ยทั้งทั้งทั้งห้องเลยเพื่อไม่ให้ เสียงกระจายออกไปแล้วก็จะมีการบุผนังนะฮะ ให้ interior ออกแบบนะครับซึ่งที่ผมมองไปข้างหน้าเนี่ยครับถ้าถ้าเห็นเสาคู่นี้นะฮะ ตรงนี้ก็อาจจะติดจอ ทีวีหรืออะไรสักอย่างนะฮะ แล้วแต่ลูกเขานะครับผมก็แค่มากก็ขึ้นมาอาศัยดูเขา อ่ะก็พื้นที่ตรงนี้ก็กล่าวว่าเป็นห้องสันทนาการของครอบครัวนะครับหรือไว้ให้ดูหนังชนิดแบบ อยากจะดูหนังใหญ่ๆอะไรสักโรง <laughs> ก็มามามาพักผ่อนกันได้นะฮะ ครับก็ตรงนี้ก็อาจจะมีชุดโซฟาหรือชุดเลงเขาเนี่ยฮะจัดไว้เป็น mini theater นะครับห้องนั้นครับ ก็ยังไม่คิดว่ามันจะขนาดไหนทุนทุนเท่าไหร่ก็คิดว่าลูกชายรับผิดชอบไปนะครับให้เขา <laughs> ผมเตรียมสถานที่ให้นะครับ
เอาใส่
ฮะ
เอาเอาคอนโดขึ้นอีก
ครับส่วนตรงนี้นะฮะที่ผมยืนอยู่ตรงบันไดที่ที่ที่คือเดินขึ้นมาจากชั้นสองเนี่ยฮะ
แข่ง คอนโดแข่ง คอนโดขึ้น
ครับก็สูงพอสมควรนะฮะ เนี่ยครับจะเห็นนะฮะเห็น คอนโดมิเนียมนะฮะครับซึ่งตอนนี้ ก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะหนึ่งตึก นี่ฮะกำลังก่อสร้างอีกแล้วครับหนึ่งตึกแล้วตรงนี้ฮะที่ว่างอีกนะเนี่ยตรงนี้อาจจะมีแต่ตรงนี้ครับจริงๆแล้วถ้ามองลงไปข้างล่างเนี่ยครับตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นถนนนะฮะ ถนนไปถึงหน้าบ้านผมเลยซึ่งบ้านผมจะอยู่สามแยกนะฮะ ถ้ามองจากดอยซอยซอยดิษพลทางทางตึกคอมเนี่ยนะผมจะเป็นหลังสุดท้ายนะครับ แต่ถ้ามองจากเซ็นทรัลนะครับนะครับ มาทางคาซาลูน่าเนี่ยผมหลังแรกนะครับก็แล้วแต่ <laughs> ถ้ามองให้เสียเปรียบก็คือผมหลังสุดท้ายนะครับแต่ถ้ามองได้เปรียบก็ผมเซ็นทรัลผมหลังแรกนะครับแต่ถ้าทางพี่ชายก็เฮ้ยตึกคอมกับโลตัสกูหลังแรกก็โอเคครับพี่ win-win ด้วยกันทั้งคู่นะครับ ครับ
ไอ้หม้อแปลงแล้วลากจากแปลงมานี่มาไม่ได้เหรอ
ใช่รู้รู้ก็เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของไฟฟ้าซึ่งตอนนี้
แค่เสาอะ เราพูดถึง
จากการคำนวณนะจากพี่ที่มาดูเมื่อกี้นะครับสถาปนิกแล้วก็พี่ที่เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับซึ่งเป็นพี่วิชัยนะครับเจ้าของบริษัทมาดูบอกบ้านเองนี่ รับรองต้อง มิเตอร์สามสิบแอมป์ก็บอกโอ้โห ก็เป็นแสนอีกแล้วผมก็ จะพยายามนะฮะ หางบประมาณมาเพื่อ เติมลงไปให้ได้นะครับครับ ก็ตอนนี้ก็พยายามพาเดินดูนะฮะ ครับก็เชื่อว่า นี่ฮะอันนี้คือห้องนอนผมนะครับถ้าผมส่องจากตรงนี้ซึ่งยังไม่ได้ก่อนะฮะแต่เดี๋ยวถ้าก่อเสร็จมุมที่ผมถ่ายพวกนี้จะทึบหมดนะฮะ นะครับไปถึงนู่นเลยครับห้องนอนนะฮะ จริงๆก็ถ้าพูดตามหลักจะบอกห้องนอนมันก็ เดี๋ยวจะหาว่าเวอร์เกินไปจริงๆเป็นห้องดูแลผู้ป่วยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าคุณแม่ผมก็เป็นผู้สูงอายุท่านหนึ่งนะฮะที่ผมให้ความเคารพนับถือนะครับซึ่งผมจะต้องดูแล ในฐานะที่เป็นลูกนะครับให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็พยายาม ทุกวิถีทางนะเพื่อจะให้ท่านสามารถ ใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับซึ่งผมตั้งใจว่า กะให้ขึ้นเกินร้อยขึ้นนะฮะ ครับก็พยายามดูแลอย่างถึงที่สุดนะฮะครับ ส่วนตอนนี้ช่างก็กำลังทำการก่อนะครับ ก่อผนังนะครับ ครับ ถ้ามองดูดีๆนะครับดูที่ผมดูในชั้นสามจะเท่ากับหลังหลังคาบ้านของหลานพี่สะใภ้นะครับเนี่ย เท่ากับจั่วพอดีนะครับซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้ปูนะครับแต่ถ้าปูแล้วนะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นะฮะ
ได้นิดเดียว
ครับอ่า อ่าซึ่งตอนนี้แฟนก็บอกให้ดูเนี่ยเป็นของ นะจะเห็นป้ายแดงๆนะ
ค่ะ
นะฮะก็เป็นทำเลเดิมนะฮะ ส่วนที่มองข้างล่างตรงนี้ก็คือห้องนะฮะห้อง ถ้ามองเป็นสามล็อกนะฮะแต่ถ้าดูดีๆนะครับล็อกที่หนึ่งไม่ใช่ห้องนะครับมันคือล็อบบี้ ซึ่งสูงจากข้างล่างขึ้นมาสองชั้นนะครับ ส่วนนี้คือห้องนอนนะครับสองห้องซึ่งผมก็กำลังจะแบ่งจัดสรรกันว่าจะให้ลูกเลือกเอาว่าจะเอาห้องไหนนะครับ ก็ถ้ามองดีๆก็นี่ห้อง ห้องห้องนู้นนะ ห้องนู้นก็คือเนี่ยอันนั้นล็อบบี้นะครับโปร่งขึ้นมานี่ห้องนอนที่หนึ่งนะครับนี่ห้องนอนที่สอง ส่วนห้องที่กำลังก่อนี่คือห้องผมนะห้องห้องห้องเมนนะห้องหลัก ครับก็จะยาวสามล็อกนะฮะไปถึงนู่นเลย นะครับแล้วถ้ามองข้ามมานี่ก็นี่บันไดนะ ส่วนล็อกทางนู้นนะครับนั่นเหมือนกันนี่ห้องนอน ที่สี่นะครับก็จะตรงข้ามกับห้องเนี่ยนะครับพอดีผมยืนอยู่บนห้อง home theater นะฮะก็เลยมองเห็นหลังคาฝ้าหมดนะฮะครับ นะครับทีนี้ถ้าผมเดินไปตรงที่มุมที่ จะก่อผนังซึ่งเป็นจอทีวีหรือจอโปรเจคเตอร์อะไรสักอย่างก็แล้วแต่เขานะฮะ ครับตอนตอนนี้ยังไม่ได้ก่อเนี่ยนะครับถ้าเรามองจากจุดนี้มองลงไปซึ่ง ถ้ามองจริงๆแล้วมันจะมีคานนะเดี๋ยวจะมีคาน เนี่ยคานขวางตรงนี้ครับหรือขวางยาวก็ได้นะฮะ ตรงนี้จะมีมีห้อย ห้อยเอ่อ ไฟสักชุดหนึ่งนะฮะเล็กๆอาจจะเป็น chandelier หรืออะไรสักอย่างนะฮะครับ ก็ต้องดูก่อนว่า ความเหมาะสมมันควรจะขนาดไหนนะครับซึ่งตรงนี้ถ้ามองไปก็จะเห็นพื้นที่ของ ห้อง ล็อบบี้นะฮะความหมายผมนะฮะ คือไม่ใช่ห้องโถงเป็นห้องล็อบบี้นะครับคือเป็นห้อง ห้องที่แบบเข้ามารับแขกเบื้องต้นก่อนนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าจะเป็นห้องโถงจริงๆก็คือใต้ใต้พื้นเนี่ยฮะเนี่ยมันจะยาวไปอย่างนั้นนะครับส่วนนั้นคือชั้นหนึ่งซึ่งผมเคยเคยถ่ายไปให้ดูแล้วนะครับครับ ก็ วันนี้เก่งมากครับปีนขึ้นมาถึงขั้นนี้ชั้นสามยอมรับว่าใจหนึ่งก็ รู้สึกปลอดภัยแต่ใจหนึ่งก็วิววิวเหมือนกันเพราะว่าการก่อสร้างมันยังไม่ได้ก่อฝาผนังนะครับ เวลามองลงไปก็เสียวฮะเสียวแต่ก็ถ้าเรายืนบนพื้นนะฮะเราอย่าไปมองอะไรมัน และใช้ความระมัดระวังในการเดินนะครับซึ่งตอนนี้ช่างเขาก็กำลังปูหลังคาก็ก่ออยู่นะฮะ ก็มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะซึ่งเราต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ก็ขอ จบการบรรยายพื้นที่ชั้นที่สามนะฮะ เอ่อไว้ตรงนี้นะครับครับ อ่า
พระสิงห์
เนี่ยตอนนี้แฟนผมก็
เนี่ยค่ะ
<laughs> ชี้มุมไปกันบ้าน
ฤาษี
อ่า บ้านบ้านของหลานพี่สะใภ้นะฮะครับ ก็ขอจบคำบรรยายจริงๆนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ